สวัสดีครับ หากคุณเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับข่าวสารข้อมูลของฝ่ายประชาธิปไตยไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด บิ๊กป้อมงง ป้ายผู้สมัครสสเชียงใหม่ พลังประชารัฐ ออกมาคล้ายกับเพื่อไทย บอกปล่อยเขาไม่ต้องกำชับอะไร เมื่อเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบห้านาที ห้า พฤษภาคมที่อาคาร ยิมเนเซียม สี่พัน ที่นั่ง สะพานหิน เทศบาลภูเก็ต พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรี ในฐานะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ กล่าวภายหลังการปราศัย กรณีที่ป้ายหาเสียงของนายพรชัย อัฏฐปริยางกูล ผู้สมัครสสเชียงใหม่ เขตสาม พรรคพลังประชารัฐ มีสีและลักษณะคล้ายกับป้ายของพรรคเพื่อไทย อาจจะทำให้ประชาชนเกิดความสับสนว่า เหมือนเลยหรือ ผู้สื่อข่าวถามว่า ในกรณีนี้พรรคพลังประชารัฐควรจะกำชับผู้สมัครของพรรคเพิ่มเติมหรือไม่ พลเอกประวิตรกล่าวว่าไม่ไม่ พร้อมย้อนถามว่า เกิดขึ้นที่จังหวัดไหน ผู้สื่อข่าวตอบว่าที่จังหวัดเชียงใหม่ พลเอกประวิตรกล่าวว่าหากเป็นที่เชียงใหม่น่ะก็แล้วแต่ ผู้สื่อข่าวถามว่า เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเสียใจหรือไม่ พลเอกประวิตรกล่าวว่าปล่อยเขา ความคืบหน้าล่าสุด ปักใต้รบเดือด ประยุทธ์ปลุกอนุรักษ์นิยม จุรินทร์ตรึงพื้นที่ ปักใต้โค้งสุดท้ายประยุทธ์ลุยพื้นที่หวังผล ปลุกพลังอนุรักษ์นิยม ปักธงรวมไทยสร้างชาติ จุรินทร์ตรึงฐานเสียง ยุทธศาสตร์ ประชาธิปัตย์ อนุทิน เจาะรายจังหวัด สมรภูมิภาคใต้มีเก้าอี้สสหกสิบที่นั่ง กลายเป็นพื้นที่แย่งชิงของสามพรรคขั้วรัฐบาลเดิม พรรคประชาธิปัตย์ พรรครวมไทยสร้างชาติ และพรรคภูมิใจไทย ช่วงโค้งสุดท้ายก่อนวันเลือกตั้ง สิบ กว่าวัน พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชายกทัพใหญ่ ล่องใต้หาเสียงโซนฝั่งอ่าวไทย ส่วนจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์เดินทางสายฝั่งอันดามัน และอนุทินชาญวีรกูลก็ลงใต้ไปภูเก็ต เมื่อการเลือกตั้งสสภาคใต้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ในจำนวนเก้าอี้สสห้าสิบที่นั่งมีพรรคการเมืองที่ได้สสห้าพรรคได้แก่ประชาธิปัตย์ยี่สิบสองที่นั่ง พลังประชารัฐสิบสามที่นั่ง ภูมิใจไทยแปดที่นั่ง ประชาชาติหกที่นั่ง รวมพลังประชาชาติไทยหนึ่งที่นั่ง สำหรับการเลือกตั้งใหม่นี้ สมรภูมิปักใต้มีเก้าอี้สสหกสิบที่นั่ง พรรคประชาธิปัตย์ภายใต้การนำของจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์ซุ่มสรุปบทเรียนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และจัดวางตัวผู้สมัครสสทั้งเก่าและใหม่มาตั้งแต่ปีที่แล้ว ธนกรวังบุญคงชนะในฐานะรองหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติ ผู้รับผิดชอบภาคใต้ก็เชื่อว่ากระแสลุงตู่จะทำให้พรรคจะคว้าเก้าอี้สสได้ประมาณ ยี่สิบ ที่นั่ง อนุทินชาญวีรกูลก็เชื่อว่าพรรคภูมิใจไทยหวังจะได้เพิ่มจากเดิมเป็น ยี่สิบ ที่นั่ง มีโกเกียะ พิพัฒน์ รัชกิจประการ และเจ๊เปียะ นาทีราชกิจประการเป็นแม่ทัพภาคใต้ ส่วนพื้นที่ปลายด้ามขวานน่าจะเป็นการต่อสู้กันระหว่างพรรคประชาชาติกับพรรคประชาธิปัตย์ โดยมีพรรครวมไทยสร้างชาติและพรรคพลังประชารัฐเป็นตัวแปร ความคืบหน้าล่าสุด สมชัยแนะกกต.ใช้เซนส์หน่อย ภาพบัตรกองเป็นปึก มันใช่สมัครสมาชิกพรรคจริงๆหรือไม่ จากกรณีที่มีการเผยแพร่ภาพในโลกออนไลน์ เป็นการตั้งโต๊ะรับบัตรประชาชนจำนวนมากที่จังหวัดอำนาจเจริญ ด้วยระบุว่าเป็นเวทีปราศัยของพรรคการเมืองหนึ่ง จากนั้นกกต.ได้ออกเอกสารชี้แจงว่าเป็นการดำเนินการเพื่อกรอกข้อมูลการสมัครเป็นสมาชิกพรรคพลังประชารัฐตั้งแต่ สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาแล้วนั้น ล่าสุด สมชัยศรีสุทธิยากร ผู้สมัครสสบัญชีรายชื่อ ประธานยุทธศาสตร์ขับเคลื่อนนโยบายพรรคเสรีรวมไทย และอดีตกกต.ได้โพสต์แสดงความคิดเห็นถึงกรณีดังกล่าวว่า เซนส์สำคัญ คนคุมกติกา คนคุมกติกาต้องมีเซนส์ในการเห็นพฤติกรรมของผู้เล่น ว่าสิ่งนั้นปกติหรือผิดปกติการรับสมัครสมาชิกพรรคการเมืองต้องมีหลักฐาน หนึ่ง ใบสมัครที่เขียนโดยประชาชนมีการลงลายเซ็น สอง รูปถ่าย หนึ่ง นิ้ว เพื่อทำบัตรสมาชิก สาม สำเนาบัตรประจำตัวประชาชนใช้สแกนได้ สี่ สำเนาทะเบียนบ้านส่งภายหลังได้ ห้า เงินค่าสมัครสมาชิก หนึ่งร้อย บาทต่อปี หรือ สองพัน บาทตลอดชีพ กฎหมายใหม่ ยี่สิบ บาท และ สองร้อย บาท หก มีการกรอกใบสมัครรับเงินและออกบัตรสมาชิกให้ ไม่รวมถึงคนสมัครควรยืนกำกับการสแกนบัตรของตนเพื่อป้องกันการนำไปใช้ประโยชน์ในทางไม่ชอบ เซนส์ง่ายๆแบบนี้น่ะ ผู้คุมกติกาต้องรู้ ไม่ใช่ เอออห่อหมกตามเขาว่าสมัครสมาชิก ก็สมัครสมาชิก ไม่คิดสืบสวนไต่สวน ตกลงมีกกต.ไว้ทำอะไรครับ ความคืบหน้าล่าสุด อนุทินไม่หวั่น เยาวชนฟ้อง มาตรา หนึ่งห้าเจ็ด ปลดล็อกกัญชา ไล่ไปศึกษาข้อมูลให้ดี ที่สถาบันบำราศนราดูร นายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ให้สัมภาษณ์ถึงกรณีกลุ่มเครือข่าย เยาวชน วาย เอ็น เอ ซี ยื่นหนังสือให้สธ.ตอบกรณีการปลดล็อกกัญชาเสรี หากไม่ตอบจะฟ้องมาตรา หนึ่งห้าเจ็ด ว่า ยืนยันว่าการดำเนินนโยบายกัญชาของสธ.มุ่งเน้นแต่ประโยชน์ทางการแพทย์ สุขภาพและเศรษฐกิจ ทุกขั้นตอนมีการดำเนินการตามกรอบของกฎหมายทุกประการ ที่ต้องย้ำอีกอย่างก็คือ คนที่ออกมาพูดในเรื่องนี้ ส่วนใหญ่จะคิดเอาเอง หรือมีข้อมูลไม่มากเพียงพอ อย่างเรื่องการ ที่กัญชาปลดล็อกออกจากยาเสพติด สธ.ไม่ได้ปลด เป็นมติบอร์ดปปส.ที่ประชุมและมีมติให้ถอดพืชกัญชาออกจากยาเสพติด เพื่อสอดคล้องกับประมวลกฎหมายยาเสพติดฉบับปรับปรุง ซึ่งไม่มีการกำหนดกัญชาเป็นยาเสพติดอีกต่อไป ทำให้สมบูรณ์สอดคล้องกัน ผมว่านะ ต้องมองว่าสธ.ไม่มีทางมีเจตนาไม่ดี มุ่งร้ายหรือเอื้อประโยชน์ให้ใครในการดำเนินนโยบายกัญชา ขอให้มั่นใจการที่เรานั้นใช้ยาหรือผลิตภัณฑ์ต่างๆที่มีส่วนผสมกัญชากัญชง มีการศึกษา บทสรุปจากหน่วยงานต่างๆในสธ.ชัดเจนว่า การใช้ยากัญชารักษาโรครักษาผู้ป่วย มีประสิทธิภาพมีประสิทธิผลตามคาดหวังของผู้ที่ให้การรักษาทุกประการ บางเขตส่งเอกสารวิจัยสรุปผลงานอย่างหนาแน่น ก่อนที่จะมาวิพากษ์วิจารณ์เราต้องมีความรู้ความเข้าใจให้มากที่สุดก่อน คนที่มาพูดน่ะส่วนใหญ่ยังไม่เคยทำงานด้านนี้ ความคืบหน้าล่าสุด ก้าวไกลกระแสมาแรง พิธาห้างแตก หัวคะแนนธรรมชาติล้นเซ็นทรัลพระรามสอง สามพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้สื่อข่าวรายงานว่า เมื่อช่วงเย็นวันที่ สอง พฤษภาคมที่ผ่านมา นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ หัวหน้าพรรคก้าวไกล พร้อมนายพิจารณ์ชวพัฒนพงศ์ รองหัวหน้าพรรคก้าวไกล เดินทางไปที่ห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลพระรามสอง ช่วยหาเสียงให้กับนายณัฐชาบุญชัยอินสวัสดิ์ ผู้สมัครสสกรุงเทพเขต ยี่สิบเจ็ด วงเล็บบางขุนเทียน บางบอน ทันทีที่เดินทางไปถึง มีแฟนคลับพรรคก้าวไกล รอให้กำลังใจคุณพิธาจำนวนมาก ยิ่งเดินเข้าไปในห้าง จำนวนผู้สนับสนุนยิ่งเพิ่มมากขึ้นจนล้นห้าง ทำให้พิธาและทีมงาน ต้องเดินออกนอกห้าง มาจัดปราศัยริมถนน มีประชาชนรอฟังล้นหลาม แม้กระทั่งบนสะพานลอย คุณพิธากล่าวว่า รู้สึกตื้นตันที่มีประชาชนออกมาต้อนรับมากขนาดนี้ นับตั้งแต่ปรากฏการณ์สามย่านมิตรทาวน์ ต่อเนื่องไปที่ภูเก็ต เชียงใหม่เชียงราย มาจนถึงวันนี้ ทำให้เห็นพลังของหัวคะแนนธรรมชาติของพรรคก้าวไกล วันนี้ตนมาที่นี่เพื่อขอการสนับสนุนจากประชาชน สิบสี่ พฤษภาคมนี้ ขอให้กาก้าวไกลทั้งสองใบ เพื่อส่งนายณัฐชาเบอร์หนึ่ง ซึ่งเป็นผู้แทนที่พิสูจน์ตัวเองมาแล้วตลอด สี่ ปีว่างานพื้นที่ดี งานสภาเด่น พร้อมรักษาผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชนกลับเข้าสภาอีกครั้ง รวมถึงขอการสนับสนุนให้นาย ชัยยาม พวาม มั่นเพียรจิต ผู้สมัครสสกรุงเทพเขต ยี่สิบหก เขตจอมทองและเขตบางขุนเทียน เบอร์ สิบเอ็ด นางสาวรัชนกศรีนอก ผู้สมัครสสเขต ยี่สิบแปด เขตจอมทอง เขตหนองแขม และเขตบางบอน เบอร์ สี่ และนายณัฐพงษ์สุขโนธรรม ผู้สมัครสสสมุทรสาคร เขตหนึ่ง เบอร์ เก้า ได้เข้าสภาโดยไม่ต้องกังวลว่าคะแนนจะตกน้ำหรือไม่ เพราะถ้าเลือกก้าวไกลเยอะๆ เลือกให้ถล่มทลาย ก้าวไกลจะได้เข้ามาเป็นที่หนึ่งอย่างแน่นอน